ใครยังไม่เคยดูซีรีส์แฟนตาซีย้อนวัยอย่างเรื่อง 18 Again ย้อนวัยฝันสู่วันวาน ตอนนี้ที่ Monomax ก็มีให้ได้รับชมทั้งแบบพากย์ไทยและซับไทยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นซีรีส์อีกเรื่องจากเกาหลีที่ทั้งสนุกและอบอุ่นในเรื่องเดียวกันเลยค่ะสำหรับ 18 Again ย้อนวัยฝันสู่วันวาน ที่สร้างมาจากภาพยนตร์ฝั่งฮอลลีวูดเรื่อง 17 Again โดยนำมารีเมคในแนวโรแมนติกแฟนตาซี ผ่านฝีมือการแสดงขั้นเทพของ “ยุนซังฮยอน” “คิมฮานึล” “อีโดฮยอน” และนักแสดงอีกมากมายเล่าเรื่องราวของ “ฮงแดยอง” ชายวัย 37 ปีที่กำลังตกงาน เขาแต่งงานกับ “จองดาจอง” ผู้ประกาศข่าวคนสวยมาแล้วเกือบ 20 ปี และมีลูกแฝดชายหญิงที่น่ารักด้วยกัน ชีวิตคู่ที่ดูเหมือนราบรื่นกลับค่อยๆ ห่างเหิน และในวันหนึ่งจองดาจอง ได้ยื่นเอกสารขอหย่า ฮงแดยองที่เศร้าเสียใจเขานึกย้อนไปถึงตัวเองสมัยตอนอายุ 18 ปี ที่เขาเป็นหนุ่มฮอตนักกีฬาบาสเกตบอลอนาคตไกล เขากลับไปที่โรงเรียนเก่าเพื่อเล่นบาส แต่แล้วก็เกิดเรื่องราวไม่คาดฝัน ที่ทำให้เขาก็ได้ย้อนกลับไปเป็นฮงแดยองในวัน 18 ปี พร้อมเริ่มต้นใช้ชีวิตวัยรุ่นอีกครั้งในชื่อโกอูยอง
โกอูยองนะ ฉันอายุ18ฉันอยากเข้าทีมบาสโรงเรียนเลยจำเป็นต้องมีคู่ซ้อมนะ เฮ้ย
คนที่ลูกๆฉันต้องการ ไม่ใช่ฮงแดยองผู้เป็นพ่อ แต่เป็นเพื่อนที่โรงเรียน
ถ้านายไม่ใช่เด็ก ป้าก็ไม่ใช่แค่ป้าแล้วสิ
ความฝันของฮงแดยอง ภายใต้ใบหน้าของโกอูยอง จะเป็นจริงได้หรือไม่ สัมผัสความรักสุดอบอุ่นไปพร้อมกันได้ในซีรีส์ 18 Again ย้อนวัยฝันสู่วันวานสตรีมให้ชมแบบพากย์ไทยและซับไทยแล้วที่ Monomax ค่ะ